สวัสดีนะครับ สวัสดี นักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นคลิปนำเสนอ เนื้อหาบทที่ 4 นะครับ หลังจากเราได้เรียนบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 มาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการบรรยาย ใน หัวข้อของบทที่ 4 นะครับ เทคนิคการวางแผนแบบตั้งเป้าวัดผลได้นะครับ หรือเราเรียกว่า OKR นะครับ Objective and Key Result นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยนะครับ การบริหารจัดการองค์กรสมัยใหม่ ก็จะใช้แนวคิดหรือเทคนิค เรื่องของ OKR เนี่ยครับเป็น วิธีการในการที่จะมาบริหารจัดการองค์กรเพื่อการวางแผนด้วยนะครับ จะเกี่ยวกับการวางแผนด้วย เพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับ การวางแผนและโครงการตามแนวคิดแบบ OKR นะครับ หรือ Objective and Key Result นะครับ ที่มุ่งให้การวางแผนต้องมีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ มีคำคำนี้นะครับ คือเวลาเราจะวางแผนอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือผู้วางแผนต้อง มุ่งให้ผลลัพธ์เนี่ยที่ออกมาให้มันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตัว OKR เนี่ย เขาก็จะมี keyword สำคัญนะครับ คือ มันต้องวัดผลได้ถ้าจะวางแผนนะครับ ต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และตรงกับนโยบายของหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของ OKR นะครับ นักศึกษาที่เรียนวิชาการวางแผนในครั้งนี้นะครับ ความเป็นมาของ OKR เนี่ยถ้า โดยมีหนังสือหลายเล่มที่เขียนไว้นะครับ OKR เขาก็บอกว่าเป็นกระบวนการง่ายๆ ในการกำหนดวัตถุประสงค์และผลลัพธ์เห็นไหมครับ เป็นกระบวนการที่กำหนดวัตถุประสงค์และผลลัพธ์นะครับ ที่จะช่วยขับเคลื่อนองค์กรนะครับ เวลาเราจะ วางแผนบางทีเขาวางแผน 10 12 เดือนเนาะ นะครับ หรือ 1 ปีมี 12 เดือน แต่ OKR เนี่ยเขาจะ วางแผน 3 เดือน แต่มีวัตถุประสงค์ชัดใน 3 เดือน แล้วก็มีผลออกมาอย่างชัดเจนใน 3 เดือน อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกระบวนการง่ายๆนี่แหละ แต่มันจะเห็นผล นะครับ เห็นผลสัมฤทธิ์ นะครับ ภายใน 3 เดือนนั้น หรือภายใน ระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ตั้งวัตถุประสงค์ในช่วงนั้น แล้วก็ต้องเห็นผลในช่วงนั้นนะครับ ฉะนั้น OKR เขาก็บอกว่าเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวนะครับ ที่ช่วยให้ผู้นำองค์กรมองเห็นสิ่งต่างๆนะครับ ภายในองค์กรได้อย่างชัดเจนนะครับ ก่อนหน้านั้นเมื่อ พูดถึง OKR เนาะนะครับ ก็จะมี เครื่องมือหลายเครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในการวางแผน เครื่องมือหนึ่งเขาเรียกว่า MBOS นะครับ หรือ Management by Objective บริหารจัดการโดยใช้วัตถุประสงค์ พอตั้งวัตถุประสงค์ขึ้นปุ๊บ ก็บริหารจัดการมันนะครับเช่น เรามีแผนที่จะขุดคลอง ส่งน้ำเพื่อกระจายน้ำไปยังเกษตรกร เห็นไหมครับมันมีวัตถุประสงค์ เมื่อ ได้วัตถุประสงค์แล้วก็บริหารจัดการแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นก่อนหน้านั้นก็มีเครื่องมือแบบนี้นะครับ หรือมันก็มีเครื่องมือหลายอย่างเนาะเราเคยได้ยินคำว่า KPI นะครับที่ มีค่าเป้าหมายครับมี KPI ที่กำหนดไว้นะครับมี Key นะมีค่าเป้าหมายที่แบบ จะไปสู่ เป้าหมายนั้นเช่น โครงการหนึ่งมี KPI ว่าต้องมีคน มาร่วม ในโครงการนี้ จำนวน 100 คน แล้วคนเหล่านั้นต้องมีความรู้ มากกว่า90%อะไรพวกนี้นะครับก็จะมี KPI นะครับเรื่องของค่าเป้าหมายวัดก่อนหน้านั้นก็มีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับนักศึกษาก็ศึกษาต่อนะครับใน เรื่องของความเป็นมานะครับพอมาจาก KPI นะครับจาก KPI เพื่อที่จะให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ว่างั้นเถอะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ในแง่วิชาการเนี่ยเขาก็มีคำว่า Smart Goal หรือเป้าที่แบบต้องสำเร็จ อย่างแบบสมบูรณ์อะอย่างเท่ๆอย่าง smart อย่างเงี้ยครับอย่างเช่น องค์กรเนี่ยระดับความพึงพอใจนักศึกษาต่อสาขาระดับหน่วยงานก็ประเมินความพึงพอใจ นะครับ KPI ระดับตำแหน่งหัวหน้างานเห็นไหมครับถ้านักศึกษาสังเกตนะครับมันก็จะมี เชื่อมโยงกัน นะครับเพื่อให้ไปสู่ Smart Goal หรือ เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ไปศึกษาต่อนะครับแต่โดยหลักของเนื้อหา ในความเป็นมาของ OKR เนี่ยมันก็มี เครื่องมือในการวางแผนที่ผ่านมาหลายเครื่องมือเช่นเดียวกันแต่มันก็มีข้อจำกัดที่ผ่านมาเนาะข้อจำกัดคือ บางทีเนี่ยเราวางแผนแบบระยะยาวไป มันก็ทำให้การวัดผลเนี่ย มันไม่สามารถที่จะวัดตอนระยะยาวได้มันก็ทำให้การดำเนินโครงการการทำแผนเนี่ยอาจจะมีจุดอ่อนนะครับก็เลยมีการคิด OKR ขึ้นซึ่งกลุ่มคิดแรกๆเป็นบริษัทเอกชนนะครับคนนำแนวคิดนี้มาเขาเรียกว่าบิดาของ OKR นะครับคือเจ้าผู้สร้างบริษัท Intel หรือ Andy Grove นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวนักศึกษาก็ไปศึกษาต่อเนาะนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่า ใน การทำธุรกิจเนี่ยหรือการทำบริหารจัดการองค์กรเนี่ยการวางแผนเนี่ย มันจำเป็นต้อง บริหารจัดการแบบ เห็นผลในช่วงระยะเวลานั้นเลยเร็ว นะครับ รวดเร็วทันใจสอดคล้องกับ สถานการณ์ปัจจุบันอย่างนี้นะครับที่คนมันต้องการแบบ รวดเร็วสามารถ บริหารจัดการแล้วได้เห็นผลสัมฤทธิ์เร็วนะครับ ก็มีการกำหนด เป็น OKR ขึ้นนะครับคือเอาวัตถุประสงค์ Objective คือวัตถุประสงค์เนาะ Key Result คือผลสัมฤทธิ์ ของมันเช่น เห็นไหมครับเนี่ยเขาเขียนวัตถุประสงค์เลยของบริษัท Intel ตัวอย่างนะครับไตรมาส 2เนี่ยต้องสร้างระบบไมโครโปรเซสเซอร์ให้มีความสามารถสูงสุดเห็นไหมครับในตระกูลโปรเซสเซอร์ 16 บิต โอ้หลังจากนั้นเขาก็ ตั้งวัตถุประสงค์นี้มา เขาก็กระจายไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องของบริษัทเช่นไปหาฝ่ายผลิตฝ่ายผลิตก็ต้องเอา ไอ้ตัวเนี้ย OKR ของบริษัทเนี่ยไปตั้งเป็น OKR ของตัวเองเห็นไหมครับพอฝ่ายผลิตก็จะส่งมอบไมโครโปรเซสเซอร์ ที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิมจำนวน 5 ชิ้น ก่อนไตรมาส 2 เห็นไหมครับนี่เขาเขียนไว้แบบเนี้ย อันนี้คือ OKR นะครับ3 เดือนเสร็จแล้ว นะครับก็อยากให้นักศึกษาได้เห็นนะครับไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผลลัพธ์สำคัญของมันจากวัตถุประสงค์นี้เนาะที่บริษัท Intel ทำเขาก็จะว่า ผลลัพธ์คือประกาศพัฒนาระบบใหม่เลยนะ5ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะเชื่อมจากตัวนี้ลงมา เนี่ย เห็นไหมครับก็จะมาเชื่อมโยงกัน ผลลัพธ์เขาก็จะประกาศแล้วเขาก็จะออกแบบผลิตภัณฑ์ไมโครโปรเซสเซอร์ใหม่ แล้วก็นำชิ้นส่วนเข้าการผลิต เห็นไหมครับเขาก็จะพัฒนาผลลัพธ์สำคัญเขาก็จะพัฒนาโมเดลนะครับในต้นไตรมาสเห็นไหมครับมากกว่า5ชิ้นต้นไตรมาสคือ3เดือนแรก เนี่ยนี่คือตัวอย่าง OKR นะครับ Objective Key Result ทีนี้ก็มาดูหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมองค์กรแบบ OKR นะครับที่แอนดี้โกรฟเนี่ยเขาก็เสนอว่าองค์กรที่ใช้ OKR อย่างราบรื่นเนี่ยต้องเป็นองค์กรในความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมายอมเสียสละเนาะ นี่เขามีคำนะครับน้อยแต่มากหมายถึง กำหนดวัตถุประสงค์ให้น้อย นะครับ แต่ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย มันส่งผลกระทบสูงอย่างนี้นะครับ กำหนดเป้าหมายจากล่างขึ้นบนนะครับ bottom up bottom up นะครับคือต้องให้คนในองค์กรช่วยกันกำหนดเป้าหมายขึ้นมา แล้วก็ไม่เผด็จการเนาะเปิดให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นหมายถึงว่า ถ้ามันดำเนินการตามแผน OKR ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มีความยืดหยุ่นสามารถปรับได้ OKR คือกล้าที่จะล้มเหลวอ้าวบางทีมันท้าทายเนาะ นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้ทำ OKR บอกเราได้เริ่มทำอย่างนี้นะครับไม่งั้นเราก็ไม่ได้ทำสักที ถึงทำแล้วมันล้มเหลวก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยมันได้เริ่มทำมันได้เริ่มได้นับหนึ่งแล้วก็ได้ปักหมุดอะไรพวกนี้นะครับ OKR เป็นเครื่องมือไม่ใช่อาวุธหมายถึงว่า OKR เนี่ยมันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เอามาเป็นอาวุธหมายถึงว่าเป็นเครื่องมือในการทำลายกันในการประเมินผลงานแล้วก็ ให้คนนู้นตกไม่ใช่ OKR ไม่ใช่นะครับ OKR เนี่ยต้องอดทนและแน่วแน่เนื่องจากว่า มันจะเป็นวัฒนธรรมที่ท้าทายมันเป็นสิ่งท้าทายในองค์กร OKR คือ คุณต้องท้าทายนะครับว่า องค์กรคุณจะทำอะไร นะครับมีความท้าทาย ต้องท้าทายตัวเองอะนะครับ นั่นก็จะเป็นวัฒนธรรมของ OKR นะครับจุดเริ่มต้นของ OKR ก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2000 นะครับถ้านับมาถึงนี้ก็ ร่วม 20 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นความเป็นมาของ OKR นะครับ มาต่อหัวข้อองค์ประกอบสำคัญของ OKR นะครับองค์ประกอบสำคัญของ OKR เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผู้นำองค์กรหรือคนในองค์กรจำเป็นต้องเห็นภาพ ร่วมกันก่อน เห็นภาพรวม นะครับเห็นภาพรวมขององค์กรนะครับแต่ละ องค์ประกอบเนี่ยก็ต้องแสดงให้เห็นถึงวัตถุประสงค์และผลลัพธ์ ค่าเป้าหมายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเป็นหัวข้อย่อยนะครับอาจารย์ก็สรุปรายละเอียดจำแนกองค์ประกอบสำคัญได้ดังนี้นะครับ องค์ประกอบด้านความหมาย นะครับถ้าดูเรื่องความหมายเนี่ย OKR เขาย่อมาจาก Objective and Key Result เนาะอันนี้วัตถุประสงค์เนาะอันนี้คือกุญแจหรือสิ่งที่นำไปสู่ ผลลัพธ์ result เนี่ยนะครับเรียกว่าผลลัพธ์นะครับวัตถุประสงค์สำคัญประกอบด้วย ต้องทำ OKR เนี่ยความหมายมันคือต้องมี committed หรือข้อตกลงต้องมีเป้าหมายหรือ goal เนี่ยมีข้อตกลงร่วมกัน นะครับแล้วก็ต้องมีเรื่องของลักษณะสำคัญคือ OKR ต้องทำให้เกิดสิ่งที่เหมาะสมกับองค์การนะครับ OKR ต้องเป็นเครื่องมือง่ายๆ นะครับทำให้ผู้นำองค์กรคิดการใหญ่หรือองค์การคิดการใหญ่ได้ หรือเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนไอเดีย อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่องค์กรเราก็จะติดกับดักว่าเฮ้ยเอาแบบเดิมๆนั่นแหละนะครับแต่ OKR จะไปเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนไอเดีย นะครับอยากให้เกิดไอเดียใหม่ๆในองค์กรนะครับอยากมีแผนใหม่ๆมีโครงการใหม่ๆอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบอีก ต่อมานะครับคือองค์ประกอบเรื่องการเสริมความหมาย นะครับการเสริมความหมายเนี่ยคือ อย่างเช่น เวลาเรา ปกติเนาะตัวอย่างบริษัท Google เนาะเขาออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็จ้างงาน ดูแลลูกค้านะครับให้ประทับใจ นะครับเขาก็จะกำหนดวัตถุประสงค์ไว้ส่วนพนักงานก็ถูก กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ตามแผนเป็นวัตถุประสงค์ที่ต้องทำให้ได้ นะครับเช่น ต้องขยายรายได้ดูแลลูกค้าให้ดี ทั้งที่วัตถุประสงค์นั้นคือ เป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยครับนะครับ หรือมีเป้าหมาย ที่เสี่ยงสูงท้าทาย นะครับในอนาคตขององค์กรเป็นวัตถุประสงค์ที่จะ นำสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับ OKR เนี่ย มีส่วนสำคัญอยู่ 2 ส่วนเนาะอย่างที่เอกสารอาจารย์ได้เขียนนะครับ คือ OKR เนี่ยสิ่งที่ต้องทำ คือสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่อยากทำแต่อันนี้ต้องแยก ให้ออกนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือตัวนี้ ส่วนสิ่งที่อยากทำคือตัวนี้อันนี้สำคัญมันจะเสริมซึ่งกันและกัน นะครับ เพราะฉะนั้น การบริหารจัดการแบบ OKR ต้องแยกให้ได้ว่าสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบด้านสภาวะแวดล้อมในนี้เกี่ยวข้องกับการออกแบบนะครับ เช่นมันมี disruption หรือภาวะที่มันมากระแทกอย่างรุนแรงแล้วให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาขัดขวาง ความสำเร็จอย่างนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงจากเดิมฉับพลันผู้นำองค์กรต้องมีความเข้าใจสถานการณ์ร่วมเห็นภาพเชื่อมโยงของปัญหาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้น การมีข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับ disruption เนี่ยเกี่ยวกับสภาพการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเนี่ยคือจุดเริ่มต้นในการกำหนด OKR นะครับ ต่อมาก็องค์ประกอบด้านการเสริมพลังไอ้นี่สำคัญนะครับ คือ OKR ต้องมีการเสริมพลังกันนะครับเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ให้ขับเคลื่อนนั้นเป็นจริง นะครับ กระบวนการภายใต้ OKR จำเป็นต้องมีการเสริมพลังเขาเรียกว่า CFRS อันนี้คือ C นี่คือ conversation หรือการสนทนากัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น นี่มันจะทำให้เกิด การเสริมพลังกันนะ เพราะว่าเราเคารพความคิดซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้สนทนากันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ เมื่อได้แลกเปลี่ยนแล้วต้องมีการ feedback หมายถึงว่า ต้องสะท้อนย้อนกลับซึ่งกันและกันนะครับ อะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ว่าดี แล้วเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็พูดคุยสะท้อนความคิดเห็นความรู้สึก นะเคารพซึ่งกันและกัน นะครับ และสุดท้ายตัว R นะครับ ก็ยกย่องชมเชยนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความชื่นชมนะครับ แล้วก็การเสริมพลังแบบ OKR เนี่ยจำเป็นต้องสร้างพลังบวกในองค์กรนะครับ ในการวางแผนเนี่ยต้องสร้างพลังบวก นะครับสร้างพลังวิเศษ หรือแนวทางเขาเรียกว่า super power นะครับพลังที่แบบ สร้างเป็นซูเปอร์เลยนะครับ โดยถ้าจะสร้างพลังเชิงบวกเนี่ยเขาบอกว่าต้องร่วมกันในองค์กรเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ สร้างพลังเพื่อมุ่งไปหาจุดสำคัญ ร่วมกัน นะครับ การปรับแต่งเชื่อมโยงต้องทำงานเป็นทีม นะครับ ต้องมีการติดตามนะครับเพื่อความรับผิดชอบ นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ท้าทายต้องมีเป้าหมายที่ท้าทายน่าทึ่ง มันถึงจะเป็น OKR เห็นไหมครับ3 เดือนเราต้องทำตัวนี้ให้ได้ นะครับสิ่งที่ต้องทำนะกับสิ่งที่อยากทำนะ OKR เขาจะมีแนวคิดแบบนี้ นะครับ ก็จะมีองค์ประกอบด้านการจัดการตามวัตถุประสงค์ด้วยนะครับ ในกลุ่มแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่อง อันเดิมเนาะนะครับที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะครับ MBO นะครับการจัดการตามวัตถุประสงค์นะครับมีวัตถุประสงค์มาแล้วก็ไปบริหารจัดการมันนะครับแต่ OKR เนี่ย มันก็เป็นต้นแบบที่มาสู่ OKR นี่แหละ แต่ OKR มันกระชับเวลาลงอีกนะครับ มันต้องสร้างแรงจูงใจ มันต้องสร้างสิ่งท้าทายกว่านั้นอะไรพวกนี้นะครับ มันต้องสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้ได้อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เติมขึ้นมาเป็น OKR นะครับ แล้วก็องค์ประกอบการสร้างตัวชี้วัดแบบท้าทายเนี่ย OKR มันจะต่างตรงนี้ครับว่ามันต้องท้าทาย นะครับ เช่น นี่มีตัวอย่างนะครับว่า อะไรอะ การตั้งเป้าหมายที่เข้าใจง่ายนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยสามารถ เป็นไปได้ แต่มันท้าทายเนาะทำได้นะ แต่ท้าทายที่แบบดูศักยภาพของคนในองค์กรและอ๋อมันทำได้ นะครับข้อเสนอ OKR เนี่ยบอกว่าตัวชี้วัดเนี่ยต้อง ตั้งไว้ที่ 10 คูณเลย <laughs> นะครับ หรือผลลัพธ์ 10% ขึ้นเลย อะไรพวกนี้นะครับ ค่าเป้าหมายแบบท้าทายจากเดิม นะครับไอ้นี่คือ OKR นะครับ องค์ประกอบด้านสะท้อนย้อนคิดก็คือ OKR ต้องมีขั้นตอน สำคัญในทุกไตรมาสนะครับ คือการ reflection คือการสะท้อนกลับ เนาะทำไปแล้วผลมันเป็นยังไง นะครับ แล้วเราจะแก้ไขยังไง นะครับ เราจะรวมความคิดให้เป็นหนึ่งได้ยังไงอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาอันนั้นเป็นองค์ประกอบนะครับ ต่อมาก็เป็นแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อน OKR นะครับ ก็มีแนวทางที่1นะครับ ค้นหาเป้าหมายและมุ่งไปจุดสำคัญนั้น3 เดือนเนี่ยเราจะทำอะไร หรืออะไรสำคัญที่สุดใน 6 เดือนนี้แล้วเราจะทำอะไร เขาเรียกว่าค้นหาเป้าหมายให้เจอ นะครับ จากนั้นตัวนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เมื่อค้นหาเป้าหมายแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและน่าทึ่ง เป้าหมาย ค้นหาเป้าหมายเฮ้ย สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับเป้าหมายนั้นได้ไหม ว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้น10%อะไรพวกนี้นะครับ หรือสินค้าจากที่เคยมีแค่ 5 ปีหน้าเราเพิ่มเป็น 10เขาเรียกว่า ท้าทายเนาะ นะครับ ก็ศึกษาต่อนะครับ แนวทางที่ 3 คือปรับปรุง นะครับการปรับแต่งและเชื่อมโยงการทำงานเป็นทีม ไอ้นี่สำคัญนะครับ OKR ต้องทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมของ OKR บอกว่าอะไร ต้องเกิดจากเรื่อง ต้องโปร่งใสทำงานเป็นทีม OKR ต้องโปร่งใสนะครับ ต้องโปร่งใสต้อง ให้เป้าหมายนะ่ะสอดคล้อง กันทั้งองค์กร นะเวลาวางแผนต้องสอดคล้องกันทั้งองค์กรเนาะนะครับแผน OKR แบบนี้สมมตินี้เป็นแผนใหญ่เป็นกำปั้นเนี่ยนะครับมันต้องสอดคล้องกับอีก 5 แผนงาน เห็นไหมครับมันต้องสอดคล้องกัน นะครับ วางแล้วก็ต้องวางผังกระจายตามเป้าหมาย นี้มีตัวอย่างให้ดู เช่น OKR เรื่อง OKR ของหัวหน้าฝ่ายผลิตสินค้าเพื่อสุขภาพเนาะ วัตถุประสงค์เขามีแค่นี้นะสร้างรายได้ให้กับบริษัทดูนะครับเนี่ยวัตถุประสงค์เขาเนี่ย ผลลัพธ์สำคัญเขามีแค่2ข้อคือ จำนวนลูกค้าต้องเพิ่มขึ้น เป็นผู้นำองค์กรด้านการผลิตสินค้าคุณภาพเขาขอ2อันเนี้ย นะครับ พอขอ2อันเนี้ยมันก็เลยกระจายมาหาฝ่ายขาย ฝ่ายขายก็มาตั้งวัตถุประสงค์จากไอ้2อันเนี่ย ว่า ดึงวัตถุประสงค์ข้อที่1ลงมาเนาะ มีจำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วต้องทำยังไง ฝ่ายขายก็มีท้าทายเหมือนกันลูกค้าต้องเพิ่ม10%ผู้นำด้านการสร้างความพึงพอใจเป็นผู้นำแต่ต้องเป็นผู้นำให้ได้อย่างนี้ครับเมื่อฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายขายกำหนดแบบนี้แล้ว ผู้จัดการฝ่ายสาขาที่1ก็เอาไอ้ตัวนี้ครับ10%เนี่ยมาตั้งเป็นวัตถุประสงค์ แล้วก็ตั้งผลลัพธ์สำคัญท้าทายออกมาอีกไปทำอะไรไปจัดอีเวนต์ให้ได้เพื่อให้เพิ่ม สินค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ติดตามให้ลูกค้าให้ได้มากกว่า 90% จากฐานข้อมูลเห็นไหมครับพวกนี้ก็จะเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกัน นะ อันเดียวกันสมมติมี2ฝ่ายเนาะอันนี้เป็นฝ่าย ผู้จัดการฝ่ายผลิตสินค้าเขาก็ตั้งวัตถุประสงค์ เป็นผู้นำองค์กรที่ผลิตสินค้าด้านสุขภาพเห็นไหมครับเนี่ยเขาเอาตัวนี้มา พอเอาตัวนี้มาก็ผลลัพธ์สำคัญคืออะไรก็เพิ่มระดับ การสร้างแบรนด์เห็นไหมครับผลิตสินค้าเพื่อสุขภาพนะ เมื่อ ผู้จัดการฝ่ายว่าอย่างนี้ฝ่ายผลิตแบรนด์ทำยังไงฝ่ายผลิตแบรนด์ก็หยิบเอาผลลัพธ์สำคัญเนี่ยมาตั้งเป็นวัตถุประสงค์เสร็จแล้วก็มาสร้างผลลัพธ์สำคัญตัวเอง เหล่านี้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับนักศึกษาได้เห็นชัดเจนขึ้นนี่คือ OKR นะครับผังแบบนี้เรียกว่า OKR นะครับ Objective Key Result นะครับ อันนี้อาจารย์ก็ทำตัวอย่างสาขารัฐประศาสนศาสตร์เรา ให้ดูนะครับรพศเราจะพัฒนาหลักสูตรใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพสาขาตั้งวัตถุประสงค์แค่นี้ วัตถุประสงค์ ผลลัพธ์สำคัญล่ะก็มีจำนวนหลักสูตรใหม่ในสาขา นะครับ ที่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันแล้วมีนักศึกษาสนใจเข้าเรียนมากขึ้น10%จากปีที่ผ่านมาเห็นไหมครับเนี่ยตั้งเสร็จแล้วก็อ้าวท่านประธานสาขาก็ไปทำ ฝ่ายประกันคุณภาพของคณะก็ไปทำ ฝ่ายกิจการนักศึกษาก็ไปทำ เพื่อ ทำให้ผลลัพธ์สำคัญเนี่ย สำเร็จเนี่ย นะครับทุกคนก็ไปกำหนด วัตถุประสงค์แล้วก็ผลลัพธ์สำคัญของตัวเอง นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ ผังกระจายงานตามเป้าหมายขององค์กร นะครับแต่นี่คือภาพของ OKR อยากให้นักศึกษาศึกษาเพิ่มเติมอ่านเพิ่มเติมนะครับ ไปเร็วๆนะครับแนวทางที่4เนี่ยก็การติดตามนะครับเพื่อความรับผิดชอบ นะครับ OKR ก็ต้องมีการติดตามแต่การติดตามแบบ OKR เนี่ยเขาบอกว่า ไม่ใช่การติดตามเพื่อที่จะไป คาดโทษ แต่เป็นการติดตามเพื่อไปเสริมพลัง เนาะเป็นการติดตามเพื่อไปให้กำลังใจไป ช่วยแก้ไขปัญหาอย่างนี้นะครับ บางทีก็มีการติดตามแบบใช้เอกสารนะครับเป็นไงวัตถุประสงค์ได้ทำนะครับ ผลลัพธ์สำคัญเป็นยังไงก็มีการบันทึกแล้วก็ส่งวันเวลา บางทีก็ มีบันทึกถึงผู้บริหาร บันทึกถึงเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อที่จะได้คุยและแลกเปลี่ยนกันนะครับ ตัวอย่างการ แบบรายงานผลนะครับตัวนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะนะครับตัวนี้เป็นเรื่องของ เช่นการพัฒนาหลักสูตรใหม่ที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ของรปศ จำนวนหลักสูตรใหม่เป็นยังไงก็มาติ๊กว่าเป็นไง เรื่องของ ลูกค้าหรือกลุ่มที่จะตรงกับกลุ่มไหมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมีกระบวนการดำเนินการหรือยังอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เป็นการติดตาม นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการติดตามนะครับแต่หัวใจการติดตามของ OKR คือไปเสริมพลังนะครับ อ้าวตัวนี้มีอีกข้อหนึ่งนะครับคือการนำ OKR ไปใช้ในปัจจุบันโดย KA อันนี้ Key Activities นะครับ Activity นั่นแหละหรือ กิจกรรมนะครับกิจกรรมที่จะไปทำให้ OKR นะมันบรรลุผลคือมันต้อง มีตัวกิจกรรมเนาะดูนะมันจะต่อจากที่อาจารย์คุยเมื่อกี้พัฒนาหลักสูตรรปศยกตัวอย่างเนาะฝ่ายประกันนะครับถ้าเมื่อกี้มันจะหมดแค่นี้ นะครับ แต่เพื่อให้ไอ้ตัวข้างบนเนี่ย มันสำเร็จนะครับมันต้องมีไอ้เรื่อง KA ครับ Key Activity นะครับ Activity นะครับ ให้ ผู้ที่รับผิดชอบ OKR นั้นรู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไร นะครับ เนี่ย ก็ประชุมคณะทำงานพัฒนาหลักสูตร นะครับ หรือตัวนี้ก็จัดกิจกรรมถ้าเป็นฝ่ายประกันตัวนี้ก็ประชุมทีมดำเนินงานนะครับก็เป็นเรื่องของ KA นะครับ Key Activity นะครับ ที่เป็นเรื่องของการ Action หรือการปฏิบัติการหรือการแสดงนะครับหรือการปฏิบัตินั่นแหละนะครับ อ้าวจบแล้วนะครับเรื่องของบทที่ 4 ที่ นักศึกษาต้องไปอ่านเพิ่มเติมเนาะในรายวิชาการวางแผนนะครับ ในวงวิชาการจำนวนหนึ่งเนี่ยเสนอว่าโลกยุคหลังทันสมัยไม่ได้ตัดขาดกับโลกทันสมัยในปัจจุบันแต่หลังทันสมัยจะวิพากษ์ โลกยุค ทันสมัยในกรณีใช้อำนาจควบคุมบังคับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดทฤษฎีเนาะนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงแบบนั้นนะในแง่การบริหารจัดการองค์กรเนี่ยจำเป็นต้องมีเครื่องมือนะที่สอดคล้องกับความเป็นปัจจุบันก็คือ OKR นี่แหละ OKR เนี่ยมันเหมือนเครื่องมือการจัดความสัมพันธ์เชิงอำนาจเลยนะครับคือมันไม่บังคับกันแต่มันเป็นการ สร้างความเสมอภาคเท่าเทียมในการทำงานร่วมกัน นะครับหรือ OKR ยังเป็นเครื่องมือในการลดทอนอำนาจสั่งการจากบนลงล่างมาเป็นการสั่งโดยผู้ปฏิบัติออกคำสั่งเองเพราะว่า OKR ให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเขียนงานตัวเองพอเขียนมาก็เอางานตัวเองแหละไปทำอะไรพวกนี้นะครับ นั่นก็เป็นข้อสรุป OKR ในบทที่ 4 นะครับก็ขอให้นักศึกษา ศึกษาเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็พบกับบทที่ 5 ต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ